มอไซค์จุ๊บเลสนะครับทำไมยิ่งเล็กต้องยิ่งงัดไม่ได้ต้องใช้เครื่องนะครับ เพราะว่า ขอบที่หลบนะครับ นี่ครับ ที่หลบขอบมันตื้นครับเห็นไหม ท้องแม็กอะที่หลบมันตื้นมากครับ แต่ ตรงนี้เห็นไหมครับ ขอบยางยัง น่าจะลึกกว่าครับ พอลึกกว่ามันหลบไม่ได้ครับ มันหลบไม่ได้มันก็จะฟิต ใส่ก็จะฟิตติ่งอยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าเรางัดนี่ขอบฉีกแม็กเละเลยนะครับ ขนาดปีสองปีถ้าถอดก็บางทีก็ขอบฉีกนะครับ ขนาดใช้เครื่องเพราะว่า ท้องนี่มันตื้นนะครับ เนี่ยมันตื้นมากครับความจริงมันตื้นขนาดนี้นะครับเพราะนี่แม็กมันหนาตื้น แต่ขอบเรามันจะสูงกว่าด้วยซ้ำนี่เห็นไหม ยางรถมอเตอร์ไซค์เรเดียนนะครับ ยิ่งเล็กยิ่งงัดไม่ได้นะครับ เพราะว่า ท้องนะครับ ท้องมันตื้นนะครับ เนี่ย ดูไปเถอะ แทบไม่มีท้องเลยครับ เพราะว่ามันเป็นเนื้อแม็กทีนะ ถ้าพวก รถใหญ่ยังงัดได้ครับ ท้องมันยังลึกนะครับ ท้องมันยังลึกนะ อันนี้ท้องมันแทบจะตื้นแทบจะไม่ถึงเซนสองเซนเลยนะครับ ก็นี่ขอบมันหลบไม่ได้นะครับ เวลางัดขอบมันหลบไม่ได้ มอไซค์จุ๊บเลสรถเล็กนะครับ ก็ ใช้เครื่องถอดนะครับ ห้ามงัดนะครับ งัดแล้วเละนะครับ แม็กเละยางเละนะครับ